สวัสดีครับทริปนี้เป็นทริปแรกของปีเลยนะครับสำหรับปี 2019 Yes ต้องโดนดิวะ โอเค ไม่ไป เฮ้ยโคตรใหญ่เลยก็ ไอ โอ้โห the big size yes ไม่ไปไหน เจอกันเรา โอ้ เป็นไง ชะโด2019 S Bass โอ้ ใจว่าทาทุล่า หมุนไป อันนี้ ไม่ได้เจอกันนานไซส์แบบนี้ครับ และชะโดที่นี่ แรงดีมากๆ ไม่ได้เอาอะไรมาเลย ข้อมือยังดีอยู่นะ ไม่ยอม ไซส์ประมาณ มี8 โลครับ มี8 กิโลแน่นอน อุ้ย ดู8 ไม่อยู่ก๊อฟ8ไม่อยู่ แล้วเราจะเอาขึ้นยังไง The Big Game แรงดีโคตรๆอ่ะ กิโลเงี้ย โอ้ย ชะโด2019 เบิกขึ้นมาแล้วครับกับการตามหาครั้งแรกของปี อ้วนตับ ช่างกล้องงงครับไม่เคยเจอไซส์นี้10มีแน่แน่นอน10 กิโลมีแน่นอนแต่ว่าปัญหาคือจะเอาไงขึ้นนะ ตอนนี้ เขาคงหมดแรงแล้วครับ โอฟี่ของเรา ปัญหาคือเราไม่ได้เอาสวิงมาเลยอะ แล้ว เมื่อกี้มันตามมาดูดข้างหลังก็จริงครับแต่ว่า เราส่งเบ็ดเข้าไปไม่ดีเลย <coughs> เบ็ดเรียงตัวในปากไม่ดีแน่ เดี๋ยว ช่วงนี้ ก๊อฟจะเอาขึ้นยังไงอะ ชะโดไซส์บิ๊กเบิ้มอะถ่ายรูปไปด้วยนะ ตอนนี้เขา กำลังอยากจะอ้าปากและสะบัดนะ ถ้าผ่อนไม่ดีคือหลุดอะ ผ่อนไม่ดีคือหลุดอะ โอ้ เอาไงดีอะ อย่าเพิ่งดิ้นดิ เขาหมดแรงแล้วแหละ มึงดูเอา โอ้แม่เจ้า Yes! Happy New Year ครับ เป็นการออกทริปครั้งแรก ก็ รอเวลาเลย ไซส์นี้ เทพเจ้าเอสเบด สังเกตได้ว่าเมื่อกี้อ่ะ มันตามมาดูข้างหลังก็โอเคแล้ว แล้วผมกอสายก็จะตึงเพราะมันกัดแล้วมันตามเขาหาเรือเลยแล้วต้องอัดอัดอัดวัดวัดวัดอย่างเดียว มันพยายามที่จะมุดใต้กระชังอะ ไซส์เนี้ย10 บวกแน่นอน ใหญ่มาก ไซส์นี้ครับประมาณ10 โล มี10 บวกครับไซส์นี้ <coughs> สังเกตได้จากกล่องเวอร์ซุสครับ แล้วก็เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเอสเบด สายที่ใช้นี่เป็นสายตัว test ตัวใหม่ล่าสุด 2019 ครับ ก็เดี๋ยวมีให้ยนต์ชมกันแน่นอน สำหรับสาย PE ก็ ยังไม่บอกแล้วกันว่าเป็นรุ่นอะไรแล้วก็ส่วนคันเป็นคันทีมไดว่า แล้วก็รอกไดว่าทาทูล่า เอสเบดครับกับเบ็ด ญี่ปุ่นอย่างดีไม่มีทางหลุด เหนื่อยมาก ชโดไซส์นี้ ใหญ่มาก เก็บภาพนิ่งก่อนถ่ายรูป ตัวนี้ มีประมาณ10 โล 10 บวกอะ หนักมากๆอะ ดูเทียบกับขา ประมาณ10 กว่าแน่นอนครับก็ไม่ได้เอาตาชั่งมา ลองเทียบกับ กล่องเหยื่อแล้วก็เทียบกับน่องขาผม ตัวนี้ใหญ่มากๆแล้วก็ เดี๋ยวจะทำการปล่อย ตัวใหญ่นี้ต้องอนุรักษ์ไว้ครับ สายพันธุ์ดุสู้ปลาดีๆกัดเอสเปดไม่มีทางหลุดครับ ทะลุเบ้าเลย นี่ครับก็ เป็นเหยื่อจาก SOS Thailand นี่ครับ S เบด ไม่มีทางหลุด ไป ปล่อยเหมือนกัน ตั้งชื่อให้มันเป็นพี่เบิ้มเมืองสุพรรณแล้วกันครับ ไซส์ใหญ่มาก เดี๋ยวได้ไปขยายพันธุ์ให้เราได้เล่นต่อ ไซส์เบลเลอร์เลย ยังไม่ช้ำมากเนี่ยเขายังแข็งแรงอยู่ ไปเจอกันใหม่ ใหญ่มาก พี่เบิ้มเมืองสุพรรณ แข็งแรงแล้วนะ ไป เจอกัน Yes!